สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับและช่องกันรายการคนตื่นป่า วสันต์ดาวเทียมนะครับวันนี้อยู่ที่ป่า แห่งหนึ่งนะครับเป็นสวนป่าในเครือข่ายของวสันต์ดาวเทียมแล้วก็เป็น ป่าสวนป่าปูเหลี่ยมนะครับสวนป่าของพ่อนะครับโอ้ยุงเยอะมากครับตอนนี้ วันนี้พามาดูนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างที่เราปลูก ต้นไม้ หรือปลูกป่าไว้เมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ3 ปีกว่าถึง4 ปีนะครับเป็นยังไงเดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าเรา ผ่านจุดนี้มาได้อย่างไรแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรนะครับกับป่าผืนนี้ นี่คือสภาพนะครับทุกวันนี้ก็คือมันปลูกผสมผสานหลายอย่างทั้งกอไผ่ทั้งต้นไม้เกิดเองทั้งอะไร หลายๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นปลูกไม้ปลูก ป่าปลูกนะครับแต่ไผ่ซังหมดไผ่กิมซุงนี้ ผมก็ตั้งใจปลูกนะครับ คือปลูกไว้กินหน่อแต่มันก็อยู่กับต้นไม้ได้ ทีนี้มันเป็นประเด็นก็คือเรื่องของการที่ว่า ทำไมตรงนี้พื้นที่นี้ถึงมีแต่ต้นตะเคียนกับต้นยางนา เพราะเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม ตะเคียนยางนานี่จะทนแล้ง ทนน้ำท่วมได้แต่ทนแล้งนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ดูแล้วแต่พื้นที่นะครับชุ่มฉ่ำหรือว่าชุ่มชื้นยังไง ตรงนี้นะครับเมื่อ4 ปีก่อนกันแล้วกันเนาะ นี่ครับ ผมทำการ ไถยกล่องนะครับ ไถยกล่องแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ ก็ในพื้นที่5 ไร่ก็ยกปลูกต้นไม้ประมาณ2 ไร่นะครับ2 ไร่ ก็ผ่านไป4 ปีก็ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ต้นโตไม่โต ก็คือเมื่อก่อนนี่น้ำจะท่วมมากกว่านี้นะครับน้ำท่วมแบบโอ้โหขังเลยนะครับ เกือบแค่เอวนะครับบางทีปี บางปีก็ประมาณ หน้าอกนะครับน้ำท่วมมากท่วมแรงมาก แต่ปีนี้นี่ หรือ2 ปีที่ผ่านมาเมื่อปีกายผมได้ขุดคลองระบายน้ำนะครับก็เพื่อ ระบายน้ำให้อย่าให้มันขังนะครับให้มันขังกับต้นไม้แต่ว่าต้นไม้ก็โตแล้ว ถึงท่วมได้ก็ไม่ตายเพราะเป็นต้นตะเคียน หรือว่ายางนานะครับส่วนมากจะเป็นต้นแดงบ้างเล็กน้อย ก็เป็นการขุดคลองรอบนานะครับรอบนานี่คือคลอง ก็พามาดูนะครับว่า 3-4 ปีก่อนผมทำอะไร นี่เป็นคลองน้ำเต็มนะครับ พอน้ำเต็มปุ๊บผมก็จะหาวิธีระบายน้ำออกแต่ก่อนไม่มีคลองนะครับไม่มีคลองตัวนี้ น้ำจะท่วมต้นไม้เลยนะครับ ต้นไม้ขนาดต้นนี้นี่นะครับท่วมเลยนะครับ แต่มันไม่ตายครับ ไม่ตุยไม่ตายเหมือนกันแล้วเอ้า มันไม่ตุยเนาะ ว่าตามภาษา Facebook หรือว่าภาษา ที่เขาให้มา แล้วก็ไม่ตายแหละครับมันก็รอดนะครับรอด ที่มาพอดูนะครับว่าเราจะทำการ จัดการยังไงกับมวลน้ำที่มันขังอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าขังปุ๊บนี่เห็ดจะไม่เกิดไม่งอกนะครับ ไม่ออกมา แต่วันก็ยังไม่มีเห็ดนะครับ ก็นี่เป็นป่าที่ปลูกเอง ต้นไม้ที่ปลูกเองนะครับ ปลูกกับมือนี่แหละครับ ยกล่องขึ้น ไปกลับหนึ่งรอบนะครับ ไปกลับไปแล้วก็กลับมา ก็เลยเป็น ร่องแบบนี้ อาจจะทีหน่อยนะครับ นี่เห็นรากขาวๆนี่ก็คือรากของไผ่ ไผ่ที่มันเกิด ที่ปลูกไว้คือไผ่กิมซุงเพื่อกินหน่อ ก็ตัดทยอยตัดไผ่ออกนะครับ เพื่อว่าให้ต้นไม้ขึ้น อันนี้เราปีนี้เราก็จะมาตัดไผ่ ที่ใช้ลำได้ที่มันแก่ลำเหลืองๆนี่นะครับ เหลืองๆนี้เราก็จะตัดออก จะเหลือไว้เฉพาะลำที่ลำเขียวๆปีนี้นะครับ เพื่อมันออกหน่อไว้กินหน้าแล้งแล้วก็หน้าฝนอีกต่อไป นะครับ เป็นวิธีการ แต่พวกนี้ลำแก่ๆสีเหลืองๆจะตัดนะครับ บางทีเราไม่เอาออกครับ แต่เราจะเอาไว้ตรงนี้แหละ ให้มันเน่ามันผุเองมัน เหมือนกับตัวนี้นะครับ นี่ที่ตัดทิ้งไว้ ก็เริ่มเน่าเริ่มผุเองนะครับ ที่มาดูวิธีการจัดการของสวนป่าของผมนะครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ ผมทำคันคูหรือว่า ทำ ขนานแข็งเอาไว้นะครับ ตามภาษา ที่เรียกกันตามภาษาคนขุดโคกหนองนา ก็คือจะไปทำแบบนี้ครับทำเป็นขนานแข็งหรือว่าคันคู บ้านผมเรียกคันทดเนาะทดคือทดน้ำ ก็จะทำแบบนี้ไว้นะครับ ฝั่งนี้นี่ จะไปตั้งทิศใต้ที่น้ำไหลลงไป นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคันนาหรือเป็นคันคูนะครับ แล้วฝั่งนี้จะน้ำจะเยอะกว่า น้ำจึงท่วมฝั่งข้างบน เพราะพื้นที่ฝั่งนี้จะสูงกว่านะครับ สูงกว่าพื้นที่ข้างล่าง ประมาณไม่ถึงเมตรนะครับ ประมาณ 70-80 เซนประมาณนี้นะครับ ก็เลยได้ขุดคลองเอาไว้ แต่ว่าปีนี้น้ำมาเยอะก็เลยต้องตัด ต้องขุดคลองตรงนี้ครับ ขุดแล้วเอาท่อมาวางนะครับ ตรงนี้ท่อวางให้น้ำมันไหล ลงไปข้างล่างที่เป็นสวนไผ่นะครับ สวนไผ่ที่กำลังเริ่มปลูกใหม่ เต็มปริ่มเลยครับผม น้ำเต็มปริ่มเลย เป็นสวนไผ่นะครับ แล้วก็เป็นสระน้ำฝั่งนู้นนะครับ ก็จะขุดคลองลงไป แล้วก็ใส่ท่อนะครับ เพื่อเป็นการระบาย น้ำออกไปนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการที่เรา จะปลูกต้นไม้ หรือว่าต้นไม้ที่มันทนน้ำ ท่วมได้นะครับก็คือเป็นต้นพยุงยางนาเอ้ยไม่ใช่สิพยุง เป็นยางนาตะเคียนหรือว่าเป็นพวก ไม้แดงก็ทนได้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือกฐินณรงค์นะครับปลูกเกิดเอง หลายต้นแล้วก็ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ดั้งเดิมนะครับ เป็นแม่เป็นลูกกัน ตรงนี้ต้นพยอมนะครับ หลายๆอย่าง แล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ